พาส่องทำไมลิซ่าได้รับค่าจ้างกับค่ายเก่าน้อยที่สุดในวงแม้ว่าจะดังมากก็ตาม ในปัจจุบันนอก K-pop สื่อเกาหลีรู้ชัดตีข่าวมากยิ่งขึ้น สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องนี้กันต่อนะคะ ในปัจจุบันนี้แฟนๆก็มีการพูดคุยกัน ซึ่งทางสื่อเกาหลีหลายสื่อนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ออกมาตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ กลับมาพูดถึงเรื่องนี้บนโซเชียลมีเดียกันหนักมาก หลายสำนักข่าว ก็ได้ชี้ตรงประเด็นไปที่สัญญาว่าจ้าง ที่ทำให้ YG Entertainment ทุ่มค่าตัวให้กับ LISA blackpink ศิลปินต่างชาตินะคะ ลิซ่าก็คือศิลปินชาวไทยของเรานะคะ ให้เซ็นสัญญาต่อกับตนเองในมูลค่า 1,700 ล้านบาทไทย ซึ่งมันก็มากกว่าที่ค่ายดังในจีนนะคะ ที่มีข่าวออกมาที่ทุ่มค่าตัวให้กับลิซ่า 1,600 ล้านบาทไทย หลายสำนักข่าวก็ได้มีการมาตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็ทำให้ลิซ่าไม่ได้อยู่ต่อกับ YG Entertainment พร้อมกับเปิดค่ายเป็นของตนเอง ร่วมกับจับมือกับ RCARecords ค่ายดังในอเมริกา ตามที่สื่อในสหรัฐอเมริกาออกมาตีข่าวก่อนหน้านี้ ว่าลิซ่าจะไม่เซ็นสัญญากับ YG ลิซ่าจะเซ็นสัญญากับค่ายดังปริศนาอเมริกา ซึ่งหวยนะคะก็มาออกอยู่ที่ RCARecords วงในขั้นสุดนะคะ ทางด้านค่าตัวของลิซ่าก็คือศิลปินต่างชาติในเกาหลีใต้วงการอุตสาหกรรม K-pop คนเดียวใน blackpink นะคะ แน่นอนว่าลิซ่าได้ค่าตัวนะคะ ค่าจ้างน้อยกว่าสมาชิกทั้ง 3 คนนะคะ ที่เป็นชาวเกาหลีใต้ ซึ่งอาจจะมีด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ ด้วยลิซ่าก็เป็นศิลปินต่างชาติภาษีบ้างอะไรบ้าง สิ่งนี้ก็ทำให้นิตยสาร Vogue Thailand ค่ะ ก็ออกมาตีข่าวเกี่ยวกับบทความเรื่องนี้บอกว่า สื่อเกาหลีเผย LISA blackpink ถูกกดค่าตัว และได้รับค่าจ้างน้อยที่สุดในวง แม้ว่าเธอจะดังมากก็ตามประมาณนี้ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ ซึ่งก็มีรายงานออกมาว่าก่อนที่ลิซ่าจะเซ็นสัญญาร่วมกับ RCARecords ลิซ่ายังไม่ทราบมูลค่า ยังไม่ทราบค่าตัวของตนเองด้วยซ้ำนะคะ ว่าค่าตัวจะตกอยู่ที่ราวประมาณ 6,000 ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียว เหมือนประมาณว่ายังไม่ทราบว่าเท่าไหร่ แต่ขอไม่อยู่ต่อกับค่ายเดิมค่ายเก่าประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ